นี่ ไปไสนั่น เย็น มาเบิ่งควายกันจ้ะพี่น้องจ๋า ไล่บ่โดนเด้อจ้ะพี่น้องพอดีขับรถผ่าน อืม บรรยากาศดีบ่ กินหยังนี่ เบิ่งฝูง สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า พอดีมิวสิกครับ มาไลฟ์สดค่ะพี่ดูควาย จะ ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สด อืม เห็นบ่จ้ะบรรยากาศเด้นี่ ธรรมชาติ นี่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  เบิ่งควายกินหญ้าเอ้ยไม่ใช่กินผักบุ้ง ไอ้ก็ให้เบิ่ง <laughs> บ่ฮ้อนจ้ะฝนจะตกเดะนี่ ฝนจะตก มาเฮ็ดธุระขับรถผ่านจ้ะ บรรยากาศดีแรง โอ้ยนึกว่าไปเลี้ยงควาย <laughs> ใช่จ้ะมาเลี้ยงควาย มาเลี้ยงควาย เห็นเพิ่นแบบ นั่นก็เลย ขอเพิ่นถ่าย อืมจ้ะ ไปหาหมู่ก่อนจ้ะ หาหมู่ก่อน พู้นน่ะจ้ะ โอ้ย
หาเอา
<laughs>
อุดรนะอยู่ใกล้ๆเนี่ย
สร้างอุดรอยู่โนนสูงอ่ะ ที่
สร้างอุดรไหมพอพันไหม
ที่อยู่โนนสูงอ่ะจ้ะ
อยู่โน้นสูงเนี่ยอยู่บ้านเชยพรเนี่ย
จ้า
อ๋อลูกมึงเจริญนะ เออ ลูกบักสร้างก็สิไงแล้วไงขนาดความหัวแล้วบักสร้างอ่ะ สร้างนี่แหละ ร้อยเจ็ดสิบกว่าเนาะ เออ
สูงคุณน่ะ
มันไงกว่าโมเด้ ตัวนี้ตัวไหนไงสูงกว่าเด้มันไงกว่าโมเด้บักสร้างอุดร
แค่นี้ก่อนเด้อจ้า บ๊ายบา
อ่าไงกว่าเก้าเจริญอีก
ย